สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำต้มยำกุ้งกับเห็ดดำขาเหลืองกันค่ะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ดูเหมือนจะเยอะแต่ก็ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ ก็มีน้ำ1 ลิตร กุ้งกุลาดำ10 ตัว เห็ดดำขาเหลือง 250 กรัม ข่า 5 แว่น ตะไคร้ 2 ต้น ใบมะกรูด 8 ใบ ก้อนซุป 1 ก้อน เป็นก้อนต้มยำค่ะ มะเขือเทศน้อยๆ 8 ลูก ต้นหอม 2 ต้น ผักชี 1 ต้น หอมชะลอต 1 หัว มะนาวครึ่งลูก น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ ชูรส 1/4 ช้อนชา แล้วก็เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ ใส่น้ำในหม้อยกขึ้นตั้งไฟค่ะ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดก้อนซุปแล้วก็หอมชะลอตลงไปค่ะ กุ้งกุลาดำตัดหนวดออกให้หมดค่ะ เอากุ้งมาแกะเปลือกค่ะ แยกหัวไว้ต่างหาก ส่วนตัวกุ้งก็ปอกเปลือกเหลือแต่หางไว้หน่อยนึงค่ะ แล้วก็ผ่าหลังเอาไส้ดำๆออกให้หมด วางพักไว้ก่อนค่ะ พอน้ำซุปเดือดก็ใส่เกลือ รากผักชี แล้วก็หัวกุ้งลงไปค่ะ ใส่เห็ดลงไปค่ะ แล้วต้มสัก5 นาทีค่ะ ตักเอาหัวกุ้งออกค่ะ แล้วใส่กุ้งที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ ตอนนี้ไม่คนนะคะ ใส่มะเขือเทศและเครื่องปรุงที่เหลือลงไปค่ะ ถ้าอยากให้เผ็ดๆก็ใส่พริกสดไปด้วยหน่อยนึงค่ะ สุดท้ายก็ผักชีต้นหอมเลยค่ะ ต้มยำกุ้งกับเห็ดดำขาเหลืองของเราก็เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ